สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนุพารวย มาแล้วนะครับ มาแล้วกับเลขทดลองออกแต่ระวังออกจริง งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2568 งวดนี้ 3 มาแรง สำหรับวันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาติดตามเลขทดลองออกจากทางช่องช่างนุพารวย ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป็นเพียงเลขทดลองออกจากทางช่องช่างนุพารวย ไปติดตามและไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
นั้นเจ้าหน้าที่จะทำการหมุนภาชนะให้ลูกยางหมายเลขคละกันค่ะเพื่อให้ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาครั้งละ1หลักค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้า3ตัว2ครั้งนะคะซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาทค่ะจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่5และหลักที่6ออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1ค่ะโดยเจ้าหน้าที่จะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะเมื่อประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้วจะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้านะคะแล้วเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะพร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก
228 228 ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก 228
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2หลักที่3และหลักที่5ออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
160 160ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก160
รางวัลเลขหน้า3ตัวออกไปครบแล้ว2ครั้งค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย3ตัวนะคะ ซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3หลักที่5และหลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1ค่ะ รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก
963 963ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก963
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่2และหลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
766 766 ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 เลขที่ออก 766
รางวัลเลขท้าย3ตัวออกไปครบแล้ว2ครั้งค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัว1ครั้งซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6และหลักที่3นะคะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว อะไรนะ
เลขทดลองออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว งวดวันที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เลขที่ออก 83 83 ฟังอีกครั้งค่ะ เลขทดลองออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว งวดวันที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เลขที่ออก 83
รางวัลเลขหน้า3ตัวรางวัลเลขท้าย3ตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้าย2ตัวออกไปครบแล้วค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลที่1เงินรางวัลรางวัลละ6ล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1มี2รางวัลค่ะ เงินรางวัลรางวัลละ 100,000 บาทค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง 6 ท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้วนะคะ ต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสง ที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน เพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง 6 หลักค่ะ
เลขทดลองออกรางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เลขที่ออก 532590 532590 ฟังอีกครั้งค่ะ เลขทดลองออกรางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เลขที่ออก 532590